มากินอะไรบนแม่แล้ว คุยกันหน่อย คุยกับนู่นนกข้างในนั้นน่ะ ชื่ออะไร ถามเขาที่ชื่ออะไร เราชื่อเลมอนนะ เธอชื่ออะไร ใบมอน ใบมอน เธอชื่ออะไร เออ อย่าจิกตาแม่นะ น่ากลัวมากเลย ปากนี่แหลมปิด อ่ะ คุยกับนกข้างในซีในกล้องซี จ้า อ่ะคุยกัน อ่ะ คุยกัน เออ เสียงดังฟังชัดมาก อ่ะ คุย คุย เออ คุยกัน ถามเขาซิชื่ออะไร
ทุกวันนี้ไม่น่าเชื่อว่าแม่จะคุยกับนกได้
ไปไหน เลมอนจะไปไหน เออ จะมาคุยใกล้ๆเหรอ จะมาคุยใกล้ๆเหรอ อ่ะ เห็นลูกกระตากันเลย เอา อย่ากัดกัน อ่ะ คุยกันหน่อย เออ เออ